สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Thetan Arena นะครับเกมยอดฮิตที่เป็นกระแสโด่งดังมากๆในขณะนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้จักกันอยู่บ้างแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของการที่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาระบุว่าเราอะสามารถเล่นแบบฟรีได้นะครับเริ่มต้นก็คือเราไม่ต้องมีเงินลงทุนเลยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับเป็นเพียงการรีวิวบอกเล่ารายละเอียดต่างๆของตัวเกมเท่านั้นนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะมีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัว ที่ผมเล่นในมือถือนะครับ iOS เนาะก็คือตัวสายฟรีเนี่ยในขั้นตอนการเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีฮีโร่เริ่มต้นเลยก็คือตัว Raidon เนาะตัวเนี้ย
I bring the peace, but I'm ready for war.
เป็นตัว เริ่มต้นของเราแล้วเขาก็จะมีสุ่มให้เราได้อีกสองตัวด้วยกันนะครับซึ่งผมได้เป็นสองตัวนี้ Big Papa กับ Venka นะ โดยฮีโร่ตัวฟรีฟรีเนี่ยมันก็จะมีการระบุอยู่นะครับว่าเป็น non จี ที เอช ตรงนี้นะครับมุมขวาบนเนาะถ้าถามว่าตรงเนี้ยมันเป็น non จี ที เอช ยังไงก็คือโดยปกติเนี่ยการเล่นของตัว Thetan Arena นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในส่วนของ White Paper นะครับแล้วตรงที่เป็น Battle Reward นะครับเราจะสามารถเห็นเราจะเห็นว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเรามีตัว ฮีโร่ที่เป็น nft นะครับหรือตัวที่เราซื้อในตลาดเนี่ย Marketplace เราจะสามารถได้ตัว จี ที เอช ซี ซึ่งตรงนี้มันจะมีตัวเหมือนโบนัสแตกต่างจากพวกที่ผู้เล่นสายฟรีที่ว่าถ้าเกิดสมมติชนะเนี่ยจะได้ปริมาณขั้นต่ำเลยว่าตาละ หก G จี ที เอช ซี หรือในโหมดต่างๆก็จะมีโบนัสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในสายฟรีคือถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวที่เป็นโบนัสจาก Hero nft เลยเนี่ยเราจะสามารถหารายได้จากทางไหนได้บ้างนะครับ หลักๆตอนนี้ก็จะมีอยู่ช่องทางเดียวนะครับก็คือในส่วนของการไต่ rank นั่นเองถามว่าไต่ rank เนี่ยมันมีได้ จี ที เอช ซี ยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาดูเนี่ยในขั้นเริ่มต้นเนี่ยมันจะเปิดมาที่ tutorial นะครับตรงนี้ผมเพิ่งเล่นไปประมาณ สี่ห้า ตาเองมั้งนะครับไม่กี่ตาก็คือเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเวลาเราไต่ rank ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีตัว จี ที เอช ซี ให้เราสามารถกดเคลมรับได้นะครับอย่างอันนี้ผมอยู่ตรง Recruit สี่ ระหว่างที่จะไป Recruit สามนะครับผมก็สามารถกดเคลมได้ กดสักแป๊บหนึ่งอ่าเข้ามานะครับก็จะเพิ่มขึ้นแล้วจากตัว จี ที เอช ซี เดิมที่ผมมีในกระเป๋าคือสิบเหรียญเนาะตอนนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบเหรียญนะครับแล้วเวลาสมมุติเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยไต่ rank สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้โบนัส จี ที เอช ซี ไปตาม rank ของเรานั่นเองนะครับโดยที่นะครับการเล่นของเราในการไต่ rank เนี่ยมันก็จะมี เอ่อตามโล่เนาะ trophy ถ้าเกิดเราเล่นชนะเนี่ยมันก็จะบวกยี่สิบสี่ถ้าเกิดเราเสมอเนี่ยก็จะศูนย์แต่ถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยก็จะลบยี่สิบสี่นะครับดังนั้นเนี่ยในการที่เราจะไต่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามมากเหมือนกันเนาะถ้าเกิดเราชนะอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะไต่ขึ้นไปได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเราแพ้รัวๆเนี่ยก็ rank ร่วงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับโดยโหมดที่มีให้เลือกเล่นเนี่ยปัจจุบันก็จะมีอยู่หลายโหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Battle Royale ซึ่งเราจะสามารถเล่นเป็นตัวดูโอกับเพื่อนเราได้หรือเล่นโซโล่ก็ได้มีโหมด Tower Deathmatch Superstar นะครับ หลาย ๆ อันตรงนี้นะให้เราสามารถเลือกได้นะครับ รวมทั้งตัว practice ให้เราสามารถฝึกเล่นกับตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของการเคลมเงินถอนเงินกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะสามารถได้รายได้เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ โดยที่ผมมามีทำสรุปไว้ให้แล้วว่าการไต่ rank ไปเรื่อย ๆ เนี่ยมันจะเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ในขั้นแรกที่เราจะให้เข้าไปดูเงื่อนไขการถอนนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเข้าไปที่ในส่วนของตัว Marketplace นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นหน้าแรกเนี่ยก็มุมขวาบนตรงนี้นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยเป็นตัว Marketplace นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีฮีโร่ต่างๆให้มากมาย แต่ทีนี้เราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น เพราะเราเป็นสายฟรีเนาะ ก็เป็นที่มุมขวาบนตรงนี้เราเชื่อมต่อกับกระเป๋าตัว MetaMask ของเราก่อนนะฮะ แล้วก็เข้ามาในส่วนของตัว Wallet ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการระบุอยู่นะครับว่าปัจจุบันในกระเป๋าของเราเนี่ยมีตัว จี ที เอช ซี Coin เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเคลมแล้วก็กดเคลมขึ้นมา แต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็จะบอกว่าผมยังเคลมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมี rank bronze หนึ่งก่อนถึงจะสามารถเคลมได้ โดยนอกเหนือจากตัว rank bronze หนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเริ่มต้นเคลมได้เนี่ยตัวเกมก็ยังมีข้อกำหนดอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะต้องตั้ง ไอ ดี มา สร้าง ไอ ดี เนี่ยมาเป็นเวลาอย่างน้อย สิบสอง วันก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถเริ่มเคลมครั้งแรกได้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเคลมวันเว้นวันไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยปริมาณขั้นต่ำในการเคลมเนี่ยก็คือ สามสิบ เหรียญนะครับต่อครั้ง แล้วก็ตัว max สุดเนี่ยก็คือ หกสิบ เหรียญ ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นคนที่มีตัว Hero nft อยู่เนี่ยปริมาณ min กับ max เนี่ยมันก็จะต่างไปนะครับ ตัว min ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ max คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ และทีนี้ตรงนี้มันก็จะมีตัวค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ของไอตัว จี ที เอช ซี ที่เรามีอะไรตรงเนี้ยมันจะแปลงมาเป็นตัว จี ที เอช จี ให้เราเองนะครับ คือตัวตัวค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะชาร์จเป็นตัว จี ที เอช จี นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้มี จี ที เอช จี ในกระเป๋าของเราเลย เขาก็จะมีการแปลงจาก จี ที เอช ซี มาเป็น จี ที เอช จี ให้เรานะครับ ตาม rate ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครถึง rank bronze หนึ่งก็จะสามารถมาดู rate ได้นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยในการที่เราไต่ไปถึง rank bronze หนึ่งเนี่ย เราจะได้ตัว จี ที เอช ซี เนี่ยเป็นมูลค่าเงินกี่บาทนะครับ ก็ผมทำตารางสรุปมาให้แล้ว ก็นั่นก็คือถ้าเกิดสมมติจาก rank เริ่มต้นเลยนะฮะที่เป็นตัว เริ่มต้นจาก tutorial มาเลยเนี่ยจนถึง rank bronze หนึ่งเนี่ยเราจะได้เหรียญ จี ที เอช ซี ทั้งหมด สองร้อยสิบ เหรียญนะครับ หรือถ้าเป็นมูลค่าตลาดณตอนนี้ถ้าเกิดเราไปดูนะครับ ราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์หนึ่ง จี ที เอช ซี นะครับ เราจะตีเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ ถ้าเกิดเราเล่นไต่จนถึง rank bronze หนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถไต่ rank สูงขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ย จนถึง rank silver หนึ่ง rank gold หนึ่งแพลตินัมหนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้รายได้ เอ้ยเราก็จะได้ เหรียญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นถึง silver หนึ่งเนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาท gold หนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ แต่นะครับ แต่แต่เพื่อนๆอย่าลืมที่ผมพูดถึงตะกี้นะ ว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยในการถอนแต่ละครั้งอ่ะมันจะมีปริมาณขั้นต่ำและปริมาณ maximum ที่เราถอนได้ด้วย แปลว่าถ้าเกิดสมมุติเรามาถึง rank bronze หนึ่งแล้ว เรามีตัว จี ที เอช ซี ในกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยอยู่ สองร้อยสิบ จี ที เอช ซี ถูกไหม ตรงเนี้ยเราจะมีอยู่ สองร้อยสิบ แต่ปริมาณ maximum ที่เราสามารถถอนได้ก็คือ หกสิบ นะครับ ก็คือหลังจากเราเปิด ไอ ดี มาครบ สิบสอง วันเนี่ย เราถอนออกมาทั้งหมด หกสิบ ตัว จี ที เอช ซี ก่อน ซึ่งก็คือประมาณ อ่ะ ผมใส่ตรงนี้เลยนะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย วันเว้นวัน วันเว้นวัน เราจะสามารถถอนได้ทีละ หกสิบ จี ที เอช ซี ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถพูดได้นะครับ ว่ามันเป็นรายได้ที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไง เพราะว่าตรงเนี้ยก็คือในการเล่นเนี่ยเราไม่ได้มีต้นทุนที่เราต้องลงทุนก่อน แปลว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงในเรื่องของตรงนั้น แต่สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือตัวเวลาที่เราจะต้องใช้ในการเล่นเกมไต่แรงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะผมบอกเลยหลังจากลองเล่นมาก็ใช้ความพยายามประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนร่วมทีมที่ดีๆแล้วเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะเยอะไต่แรงขึ้นได้ง่ายขึ้น ก็เป็นข้อดีไปนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกเรื่องนึงที่เพื่อนๆอาจจะต้องมาคิดคำนวณเผื่อเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเหรียญราคาเนี่ยอ่ะตรงนี้ล่วงลงมาเนาะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ตรงเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเหรียญตัว จี ที เอช ซี เนี่ยมันไม่ได้มีปริมาณ maximum นะครับในตลาดนะว่ามีทั้งหมดเนี่ยกี่เหรียญก็คือมันสามารถมิ้นท์ออกมาได้เรื่อยๆ เพิ่มตามจำนวนการเล่นของผู้เล่นที่อยู่ในเกมนะครับโดยสิ่งที่น่ากังวลตอนนี้นิดนึงผมขอเตือนเอาไว้นิดนึงก่อนละกันนะครับเผื่อใครที่จะไปตัดสินใจอยากจะลงทุนซื้อตัวฮีโร่ด้วยอะไรด้วยนะครับหลังจากตรงหลังจากเล่นไปสักพักเนี่ยก็คือตัว จี ที เอช ซี เนี่ยปัจจุบันอะ utility หรือ use case ของมันเนี่ยมันยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือตอนเนี้ยประโยชน์ของมันก็จะมีแค่ในส่วนของการที่เอาไว้ใช้ซื้อตัว Thetan Box นะครับกับให้เป็นรางวัลของพวกสตรีมเมอร์อยู่แค่นี้เองเพราะว่าตรงเนี้ยในตลาดนะครับถ้าเกิดเราจะดูในส่วนของ Marketplace เนี่ยเราเวลาเราจะซื้อฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นเกรดระดับไหนก็ตามนะครับมันจะเป็นตัว ดับเบิลยู บี เอ็น บี นะครับก็คือไม่ได้ใช้เป็นตัว THC หรือ THG เลยแปลว่าตรงเนี้ยมันมีการ burn เหรียญที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ที่เขามีตอนนี้ก็จะแค่เป็นการเอามาใช้ในส่วนของตัวกล่องสุ่มนั่นเองนะครับดังนั้นตัวเหรียญน่ะในระยะสั้นตอนนี้มันก็มีแนวโน้มที่ว่าเหรียญเนี่ยอาจจะราคาลงไปก่อนนะครับหลังจากที่เกมเปิดไปประมาณ สิบสอง วันแล้วก็จะต้องลองดูกันอีกทีนะครับว่าเพื่อนที่เพื่อนๆที่เข้ามาเริ่มเล่นในช่วงหลังจากเกมเปิดตอนต้นแรกๆเนี่ยอาจจะมาสร้าง ไอ ดี แล้วก็เริ่มถอนถอนเหรียญออกมาขายได้เนี่ยตัวราคาเหรียญของ THC เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับและถึงตรงนั้นอ่ะบางทีเพื่อนๆอาจจะสามารถเก็บสะสมตัว THC เนี่ยมาลงทุนซื้อเป็นตัวกล่องสุ่มก็ได้เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีปริมาณจำกัดอย่างที่เขามีการระบุเอาไว้ตอนต้นแล้วสำหรับตรงนี้ก็เป็นการรีวิวขั้นต้นนะครับสำหรับตัวเกม Thetan Arena สำหรับสายฟรีนะครับว่าจะสามารถทำรายได้อย่างไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับตัวเกมเนี่ยมีความน่าสนใจน่าเล่นอะไรยังไงไหมหรือว่ามีใครที่ตัดสินใจซื้อลงทุนตัวฮีโร่ไปแล้วหรือใครที่ตัดสินตัดสินใจเล่นสายฟรีนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ